กันด้วยนะครับ ผมก็ได้เอาเพชรของผมมาเดิมพันกับยุคสมัยใหม่นะครับ คือ ตอนแรกคือผมก็ไปคิดว่าเฮ้ยผมจะเปิดดีไหม ผมก็เลยเออตัดสินใจเปิดเลยละกันมึนๆนะครับ เปิดไปประมาณ เอ่อ ผมมีเท่าไหร่สี่ประมาณห้าร้อยเพชรนะครับ แล้วก็ออกนะ ยี่สิบห้าเพชรสุดท้ายออกนะครับ ตอนแรกผมก็ใจแป้วนะครับว่าเออไม่ออกแล้วว่ะ แต่ว่าออกยี่สิบห้าเพชรสุดท้ายนะครับ ผมกดข้ามมาเลยนะ ตอนนั้นนะครับ ที่จริงเห็นแล้วเฮ้ยอยู่ๆก็มีธงทองมานะครับ แล้วกดข้ามมาเลยไม่สนใจนะครับ มันก็ออกมาเป็นซาโบนะครับตัวนี้ครับ ที่จริงก็ที่จริงผมว่าเก็บยาวก็ได้นะ อย่ามาเปิดตามผมเลยนะ ผมแค่แบบ <laughs> คงมันใจแตกนะครับ ดูดิครับเหลือศูนย์เพชรแบบศูนย์จริงๆศูนย์สิ้นมันมาลายสิ้นนะครับ มา ตอนนี้ผม สี่ร้อยเศษเลยเหรอ ผมมีสองร้อยแปดสิบกว่าเศษ โอ้โห ตัวที่ <laughs> ตัวที่ต้องทำมันก็เยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เอกเนี่ยแล้วผมยังไม่ได้เอาเข้าเอาเข้าแล้วนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด จี เอ็กซ์ นะครับ แต่เมตาใหม่หมดเลยนะ ถ้าเมตาใหม่ตอนนี้ที่ขาดเหรอ ขาดอะไรอ่ะ อืม ไม่ขาดทักตัวเลยเหอะ ขาดน้องงูอะ ขาดน้องงูตัวเดียวกับอาคา เมตาใหม่ ก็มีครบหมดอะนะครับ ครบหมดตัวที่จำเป็นอะ โหแต่เศษแบบ ผมเอาไปทำพวกตัวซับด้วยแหละ โหดูดิครับ เนี่ยไอดีแบบว่าดองๆอย่างเงี้ยมาเปิดอย่างเงี้ยคือมันเปลืองทรัพยากรมากนะ การทำตัวตัวหนึ่งอะ อือหือ อืมหือ <laughs> ต้องรอเติมพาร์ทอะ พาร์ทคูณสองอะ ไอโบ้อะผมว่ายังไม่วิ่งดีกว่าไหม เดี๋ยวนะคิดก่อน ถ้าผมวิ่งผมจะแทนตัวไหนดี อืม โหผมต้องแทนเจอร์ดำชั่วคราวเหรอ ผมต้องแชนเจอร์ดำชั่วคราวอะ วิ่งให้โบแปดสิบก่อนแล้วค่อยสลับมาเป็นเจอร์ดำนั่น ตอนนี้ต้องเอาโบมาวิ่งก่อน เอาเวลแปดสิบนะไม่งั้นเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเอาไปลงแรงแล้วเดี๋ยวคนด่านะ <laughs> ผมมาดูดิมาแลกอะไรได้บ้างนะสองร้อยพอดีเลย แลกขอเศษ โอ้ เป็นเศษอาคาด้วยไม่ใช่เศษซาโบ โหถ้าเป็นรอบที่แล้วถ้าเปิดตั้งแต่ตอน คุซันอย่างงี้ก็ยังได้เหล็กแลกเศษคุซันห้าสิบเศษเลยนะ แต่นี้อาคาอย่างเงี้ยโอ้โห อืมก็ต้องแลกเศษอาคาไว้ไหม โอ้ แต่อาคามัน ถ้าแลกเศษอาคาเหรอ แต่มันก็ไม่มีอย่างอื่นให้แลกแล้วป่ะถ้าแลกอันนี้มันก็ได้ครบแหละ อืม อืม แลกเศษอาคาแหละ ไม่มีอย่างอื่นดีกว่านี้ละ สาคาซึกิ หมัดแดง <laughs> ไม่ไม่อันนี้ไม่เติมแพงครับ ที่จริงผมแลกไอ้ อืม ไอ้คิดรอผมก็ต้องทำบูธหนึ่งอันนี้ก็ทำเวลแปดสิบไว้หมดแล้วนะ จริงก็พร้อมเล่นน่ะ โดฟานี่ผมน่าจะพอแล้ว เหรียญไม่ต้อง ไอ้รุจิดูดิผมต้องทำทีละตัว นี่ทำรุจิได้ <laughs> โคคาปิกกับปอยนะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาแหละผมว่าน่าจะต้องใช้เวลาปั้นอีกหลายเดือนอยู่นะครับ กว่าไอดีนี้จะโหดอ่ะ เนี่ยแล้วผมก็ต้องมาแลกของพวกนี้อีก อันนี้ผมก็เก็บไว้อยู่อันนี้ผมก็กำลังแลกนี่ครับ อันนี้ผมบอกว่าผมจะแลกไอ้อันนี้นะ ไปเรื่อยๆก่อน แล้วเหลือผมค่อยมาคิดผมจะแลกไอ้พวกนี้ก่อนแหละเพราะว่าของไอดีใหม่มันจำเป็นนะแลกมาจนถึงเนี่ย เนี่ยมาถึงไอ้ วิ่งเนี่ยดูดิดูเศษ โคตรน่าหนาใจนะครับ มีหกร้อยแปดสิบสอง อืม โอเคผมทำหมดแล้ว โอ้โห มีกำลังใจเลย มีโบบูทสองไปเลยนะครับเนี่ย ผมเปลี่ยนดีกว่า ไอ้โบเว้ย เออ คิดรออะไร โบดิวะ นี่ ไอ้โบ ไอ้โบอยู่หลังเลย คือดาวใหม่ก็แอคกันหน่อย อืม แต่จริงๆก็น่าแฮะ เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มอีกเยอะเลย เดี๋ยวไปฟาร์มใน stream แล้วกันนะ อืม ที่จริงผมก็ควรแลกนะเนี่ย เฮลเมปโป้มันได้อะไรอะ เกตเตอร์ครับ โอเค เกตเตอร์โลกใหม่ ผมอะไรก็ช่างผมไม่สนใจ ผมขอมีโลกใหม่ก่อน อ่า จริงก็แลกได้อะ โอ้ แต่ว่าเชื่อไหม เดี๋ยวแสนเก้ามันจะเหลือแบบสองหมื่นเลยที่ผมแลกไปเรื่อยๆนะ ผมไม่สามารถแลกพร้อมกันได้แบบหลายๆตัวดิ แต่เฮลเมโปนี่ก็น่าแลก โอ้โห ไม่เป็นไรผมทำสีดำก่อน <laughs> มันแลกพร้อมกันไม่ไหวนะ ที่จริงอันนี้ก็ยัดได้เลยอะ แต่ว่าไม่เป็นไรรอไปก่อน รอแบบขายนิดหน่อยแล้วก็ยัดเอานะ เพราะตอนยัดถึงตอนนี้ไปมันก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีนะ เนี่ยไอ้โบกี้เนี่ยก็แบบ ขาดอีกนิดเดียวเองผมเสียดายจัดเลย น่าจะออกโบกี้เยอะกว่านี้อีกสักสองตัวอย่างเงี้ย ผมอาจจะยัดเศษเลย แล้วก็จะได้เอามันไป ลำ เนี่ยใช้การรับโชคเนี่ย ผมจะได้เปลี่ยนจากเรลี่เป็นไอ้นั่น เรลี่ผมขาดอีกแค่ ร้อยกว่าเศษเอง แล้วเรลี่มันได้แท็กเข้ากันเนี่ย ผมก็เลยมองว่าแบบ ทำไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ เนี่ยมันได้แท็กเท่ากับโบกี้อ่ะ มันเหมือนกันนะ อันนี้ก็ได้โลกใหม่ เนี่ย Defender โลกใหม่ เอาคนยักษ์อะไรผมไม่สนใจนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลย Defender โลกใหม่ ผมก็เลยมองว่าเออ ทำตัวไหนก็ได้แหละ แต่แค่ เอ่อ ต้องทำเวลร้อยให้ถึงเวลร้อยให้เร็ว ถ้าผมทำได้นะ ไอ้ ไอ้เนี่ยจะเวลร้อย ไอ้นี่เวลร้อยด้วย แล้วโบกี้จริงก็ควรเวลร้อยกับไอ้เนี่ยเวลร้อย ก็คือได้ ได้ซับดำห้าตัวนะ แล้วผมก็จะค่อยๆพยายามดันขึ้นบูทสาม เออ ผมก็จะได้เอา ซับไปแบกซับสีอื่นด้วยนะ เพราะว่าซับสีดำมันทำกับซับสีอื่นมันก็ขั้นต่ำมัน ถ้าไม่บูสต์สามมันก็ร้อยห้าสิบกว่าอยู่ดีนะ เราจะได้ไม่ต้องไปทำพวกสองดาวด้วย แล้วมันทำสี่ตัวมันเองก็ได้ร้อยเจ็ดสิบนั่นเลยอะ สิบเจ็ดป่ะ ใช่ไหม อืม ผมเลยมองว่าแบบทำโคตรคุ้มอะ แต่แค่มันจะเปลืองทรัพยากรในช่วงแรก แต่ผมมองว่าให้ทำซับสีหนึ่งก่อนก็คือสีเขียวก่อนแบบแบบเนี้ย แล้วก็ค่อยๆเอาสีดำมาแจมอะ อย่างนี้ดีนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครที่ชอบชอบฝากกดไลค์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามผมใน stream เลย ผมรอรันละ รอลำ <laughs> เจอกันใหม่ stream คลิปหน้านะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ